TNN Earth วันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูโลมาตัวหนึ่งที่เม็กซิโกค่ะ ที่ชอบมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์มากๆ จนกลายเป็นขวัญใจชาวเมืองเลยล่ะค่ะ ที่เมืองท่าโทโปโลบัมโปริมชายฝั่งรัฐซินาโลอาประเทศเม็กซิโก มีโลมาปากขวดชื่อเปโชโช ซึ่งชาวเมืองต่างยกให้มันเป็นสัตว์เลี้ยงประจำเมือง และเป็นสิ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวที่สำคัญ แม้พฤติกรรมของมันจะขัดกับธรรมชาติของโลมาทั่วไป เพราะว่าเจ้าเปโชโชอาศัยอยู่เพียงลำพังบริเวณป่าชายเลนชื่อบีชีทางตอนเหนือของอ่าวแคลิฟอร์เนียมานานหลายสิบปี โดยไม่เคยมีปฏิสัมพันธ์กับโลมาตัวอื่น แต่ว่ากลับยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม ลูบหัวหรือแม้แต่ว่ายน้ำเล่นกับมัน สำหรับชื่อเปโชโชนั้นในภาษาสเปนแปลว่าน่ารักหรือว่างดงาม ซึ่งเป็นคำที่ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมักใช้เรียก เมื่อตอนที่มันปรากฏตัวเป็นครั้งแรก และแม้โดยทั่วไปโลมาจะเป็นสัตว์สังคม แต่ว่าเปโชโชจัดอยู่ในกลุ่มหายากที่เรียกว่าโลมาโดดเดี่ยวที่เป็นมิตร ซึ่งเลือกใช้ชีวิตห่างจากฝูง แต่ว่ามีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์แทนจากข้อมูลการวิจัยตั้งแต่ปี สองพันแปด พบว่าโลมาในลักษณะนี้มีเพียง สี่สิบ ตัวทั่วโลก โดยเปโชโชน่าจะเป็นตัวสุดท้ายในน่านน้ำเม็กซิโก ซึ่งมีรายงานการพบครั้งแรกประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง และทุกวันนี้เจ้าเปโชโชก็กลายเป็นเหมือนมาสคอตประจำเมือง ที่ทั้งชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างหลงรัก และแม้หลายคนจะคุ้นชินกับการมีอยู่ของมันมานาน แต่ว่าตอนนี้ทางการกำลังพิจารณาจัดพิธีเชิดชูเกียรติ เพื่อเป็นการระลึกถึงเปโชโชในช่วงบั้นปลายชีวิตของมันอีกด้วยค่ะ